สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ ทุกอย่างกระจ่างแจ้งเองเมื่อตอนที่เขมรยอมยกธงขาว ประเด็นคือ พ่อลูกตระกูลฮุนมีความพยายามต่อสายตรงเข้ามาเพื่อขอเจรจาและให้ทุกฝ่ายหยุดยิง เพราะฝ่ายตนเสียหายอย่างหนักอาวุธหนักเริ่มหมดเพราะการทำสงครามแต่ละครั้งต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่ประเด็นคือจะต่อสายตรงหาใครเพื่อไม่ให้ฝ่ายของตนเสียเปรียบ เมื่อแผนการขอความช่วยเหลือไปที่ UN และผู้นำมาเลเซียรวมไปถึงทรัมป์ผู้นำสหรัฐอเมริกาดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลเมื่ออนุทินเล่นบทไม่สนใจและยังเปิดไฟเขียวให้กองทัพไทยจัดการทำภารกิจให้มันจบ ยิ่งยืดเยื้อเขมรยิ่งเสียหายหนักทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคงของตระกูลตนเองรอคอยแค่นับถอยหลังวันสิ้นสุดอำนาจลงเพราะคู่แค้นทางการเมืองตนเองคือสมรังสีก็เริ่มรุกหนักจากต่างประเทศ ตระกูลฮุนกำลังเผชิญศึกรอบด้านแต่หนักที่สุดก็คือความเชื่อมั่นของคนในชาติที่มีต่อตระกูลฮุนกำลังจะหมดลง เพราะคนทั้งชาติหลงเชื่อมาตลอดจากปากของฮุนเซนเองว่า ไทยเป็นโจรที่กำลังรุกล้ำอธิปไตยของเขมรและตระกูลฮุนไม่สามารถปกป้องอธิปไตยของชาติได้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วยุทธการของผู้นำไทยกองทัพไทยแค่ต้องการพื้นที่ของไทยกลับคืนมาจากเขมรในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ที่เขมรแอบละเมิดผิดสัญญามาตลอด เข้ามายึดครองพื้นที่แนวเขตของไทยไป แผนการตื้นๆจึงเริ่มขึ้นการเจรจาเพื่อให้ฝ่ายตนยังคงได้เปรียบอยู่ความหมายคือหากการเจรจายุติการสู้รบลงเร็ว ฮุนเซนยังมีโอกาสหลอกคนเขมรได้ต่อไปว่า เขมรยังคงรักษาอธิปไตยเอาไว้ได้และได้รับชัยชนะต่อเสียมเหมือนตอนแรกเช่นเคย แผนแรกคือฮุนเซนส่งภาพความสนิทสนมของนายอนุทินกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเขมรปล่อยออกมา ให้คนไทยเห็นว่าอนุทินกับรัฐบาลเขมรมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากเพื่อขอเจรจาผ่านรัฐบาลนายอนุทิน ความร่วมมือของฮุนเซนกับพรรคการเมืองไทยเพื่อช่วยเหลือเขมรอย่างเร่งด่วน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเมื่อพรรคสีส้มก็ปล่อยภาพนายอนุทินมีความใกล้ชิดกับแก๊งสแกมเมอร์ในเขมรออกมาป่วนและโจมตีนายอนุทินอย่างหนักคือเบนสมิธ โดยมีเป้าหมายใช้เป็นเหตุข้ออ้างที่จะบีบและซักฟอกให้อนุทินตายคาสภา และแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยก็รีบออกมารับลูกในทันทีพร้อมยื่นอภิปรายด่วนเพื่อให้อนุทินรีบประกาศยุบสภารอเลือกตั้งใหม่ นักวิชาการที่ร่วมขบวนก็เริ่มเดินแผนโดยเอาเศรษฐกิจมาอ้างและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและบีบให้อนุทินเร่งเจรจากับเขมรโดยเร็ว หากแผนนี้ได้ผลรัฐบาลก็จะว่างลงอำนาจนายกรัฐมนตรีของอนุทินก็จะหมดลงไปคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือฮุนเซน ข้อพิรุธเทงตอนแรกดูเหมือนจะออกมาสนับสนุนกองทัพแต่คล้อยหลังไม่นานเจ้านายก็สั่งให้รีบเปลี่ยนบทบาทในทันทีด้วยการออกมาบีบให้อนุทินต้องเจรจากับเขมร ไม่มีใครโง่ที่จะเดินแผนนี้ออกมาเพราะรู้ว่าสุ่มเสี่ยงมากที่คะแนนนิยมของพรรคจะตกต่ำลง โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่เคยเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ ในขณะที่สีส้มมีการประเมินเอาไว้แล้วภายในพรรคไม่ได้คาดหวังอะไรจากการเลือกตั้งที่จะมาถึงเพราะเป้าหมายมีแค่การแก้ไขมาตรา 112 ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องเกิดขึ้นก่อนที่พรรคจะถูกยุบหรือสสคนสำคัญของพรรคทั้งหมดต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปหลายปี จึงไม่ได้ไปสนใจเรื่องคะแนนนิยมอะไรจากประชาชน แต่สิ่งที่สองพรรคที่ต้องเร่งรีบทำอย่างเร่งด่วนก็คือ ต้องช่วยเหลือฮุนเซนในทันทีเพราะขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปผลที่ตามมาก็คือ 1. คะแนนนิยมของอนุทินจะพุ่งทะยานไปไกลเกินที่พรรคเพื่อไทยจะต่อสู้ทางการเมืองได้ 2. หากนายอนุทินกลับมามีอำนาจอีกครั้งตัวจริงของแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศไทยทั้งหมดจะถูกกระชากหน้ากากออกมาโดยเฉพาะตระกูลชินผู้มีอำนาจสูงสุดของพรรคเพื่อไทยที่มีความใกล้ชิดมากที่สุดกับเบนสมิธและการที่อนุทินถูกปลดจากตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเพราะไปขัดขวางและไปทำลายผลประโยชน์ของแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้ อ่านมาถึงตรงนี้น่าจะเริ่มเห็นไอ้โม่งตัวจริงแล้วว่าใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังคำสั่งให้แม่ทัพกุ้งหยุดยิง ในการปะทะกับเขมรในครั้งแรกจริงไหมภูมิธรรม และตอนนี้สิ่งที่อนุทินควรเร่งมือทำคือรีบจัดการร่างแผนสนธิสัญญาเรื่องพื้นที่พิพาทกับเขมรออกมา เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าความต้องการของประเทศไทยคืออะไรอยากได้อะไรต้องเขียนลงไปให้หมดทั้งแนวเขตทางบกและทางทะเลเพื่อให้รัฐบาลเขมรมาลงนามยอมรับเงื่อนไขทุกข้อของรัฐบาลไทย เพราะอีกไม่เกิน3วันเขมรจะยอมยกธงขาวอย่างไม่มีเงื่อนไขต่อยุทธการของกองทัพไทย เพราะขืนปล่อยยืดเยื้อไปนานขึ้นตระกูลฮุนจะต้องจบสิ้นลง แต่ถ้าตระกูลฮุนยอมรับเงื่อนไขทุกข้อของรัฐบาลไทยตระกูลฮุนก็รอดและด่านชายแดนจะถูกเปิดในทันทีก่อนที่กองทัพของสปป.ลาวกับเวียดนามจะเคลื่อนพลเข้าประชิดชายแดนเขมร นั่นหมายความว่าตระกูลฮุนปิดประตูตนเองให้ตายแบบสนิทในทันทีและฮุนเซนก็ควรเลิกเชื่อนักการเมืองไทยและเพื่อนรักของตนเองได้แล้ว ไม่มีใครช่วยฮุนเซนได้จริงเพราะเพื่อนยังติดคุกอยู่และมีแนวโน้มว่าคงอาจจะติดคุกเพิ่มยาวไปอีกหลายปี ส่วนพรรคส้มอีกไม่นานก็เตรียมปิดม่านการละครลงเหลือแค่เรื่องเดียวยอมลงนามสนธิสัญญากับรัฐบาลไทยแบบไม่มีเงื่อนไขเท่านั้นถึงจะรอด Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai ช่วงเช้าเป็นบทความของคุณเปลวสีเงิน Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ และตามด้วยบทความของคุณผักกาดหอม เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ และในวันอาทิตย์จะเป็นบทความของดร.เสรีวงษ์มณฑา วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยดร.เสรีวงษ์มณฑามานำเสนอครับ
พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ
และตอนพลบค่ำก็จะพบกับรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกทุกคน